วัสดีค่ะ มาดูดวงกันว่าภายใน 24 ชั่วโมงนี้ ดวงการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ มาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันกับพลังงานไพ่นะคะของอาจารย์ออนนะคะ ดวงการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะไพ่ใบที่ 1 เปิดขึ้นมาได้ว้าวได้ไพ่ The Sun นะคะไพ่ The Sun หมายถึงคุณมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่สิ่งที่ดีๆนะคะ ต่อไปใบที่ 2 ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ใบที่ 2 ว้าวได้ไพ่ Magician นะคะ ไพ่ประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองนะคะ สิ่งที่ได้สมความปรารถนา ต่อไปไพ่ใบที่ 3 The Lover นะคะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนโตจากคนใกล้ชิด คนรักหรือคนใกล้ชิดนะคะ ตามนี้นะคะ ขอให้คุณสมความปรารถนานะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ แบ่งบุญเอาไปทำบุญบ้างนะคะ ใครที่มีโชคมีลาภนะ 24 ชั่วโมง ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ คุณกำลังจะมีโชค แล้วก็จะได้สิ่งที่ดีๆนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ พิมพ์รับโชคกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ